เร็วเลขที่หนึ่งสี่สี่จากอุบลราชธานี
ตอนนี้เราก็มาถึงหัวลำโพง เวลาประมาณ ตีสามห้าสิบสองครับ รถไฟเราจะออกประมาณ แปดโมงครึ่ง เราจะ สักพักเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋ว เห็นเขาบอกว่าประมาณตีห้าครึ่งจะได้ตั๋วฟรีครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้เรากำลังจะ ต่อคิวซื้อตั๋วไปจากกรุงเทพไป เชียงใหม่ ถ้าเกิดไม่ได้ตั๋วอะไรจริงๆก็คงจะได้ไปตั๋วฟรีครับ ตอนนี้เวลาประมาณตีสี่ห้าสิบสี่ครับ ตอนนี้เราก็ได้ตั๋วรถไฟกรุงเทพเชียงใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เวลา เดินรถ ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ น ครับ แล้วค่อยเจอกันครับ เวลาแปดโมงครึ่ง
ได้ไป ลาก่อนไทยแลนด์ อยากจะไปที่ลอนดอน
อันนี้ผมซ้อมหนาวนะครับ เป็นนโยบายของเรานะครับ
อยากจะไปที่โตเกียว หน้าตาหล่อเหลาเท่เกดูดีสดส่งเข้าที่ท่า
ตอนนี้รถไฟ กรุงเทพเชียงใหม่ได้มาถึงที่หมายแล้ว เห็นเขาว่าเชียงใหม่เป็นเมืองน่าเที่ยวแค่ไหน ว่าจะโดนแค่ไหนเดี๋ยวลองดูครับ ตอนนี้รู้สึกว่าที่นั่งสบายเกินครับ สบายเกินที่คิดครับ
จริงๆครับ แอร์เย็นมาก ก็
สงสัยจะหลับสบายครับ
เธอสวยสดใสแม้นอาทิตย์จะลับฟ้า รอยยิ้มติดตาแม้จันทราจะตกดิน อยากบอกว่ารักแต่มันติดแค่ปลายลิ้น หลับนอนได้ยินดังกลางวันในใจฉัน ฉันเหมือนกับมดที่เจอน้ำตาลหวานทุกหยด อยากชิมอยากสดจนหยดสุดท้ายที่
ตอนนี้เราอยู่ในร่องร่องเหวครับ ดูเขาเยอะแยะไปหมดเลย วิวบรรยากาศดีมากเลยครับตอนนี้ ผ่านร่องเขาความหนาวกำลังมาเยือนครับ
ฟ้ายังมีเปลี่ยนสี แต่ฉันนี้ไม่มีเปลี่ยนใจ หากขาดเธอฉันก็หมดความหมาย เพราะว่าใจฉันนี้มีเพียงเธอ
การเดินทางที่ยาวนานครับ สิบสองชั่วโมง ในที่สุดแล้วก็มาถึงสถานีปลายทางเชียงใหม่แล้วครับ ต่อไปแล้วก็จะไปดูที่พักครับ ตอนนี้เวลา สามทุ่มพอดีครับ
นี่ครับผมแพทครับรู้สึกว่าตอนนี้ราคาขาผมจะมีราคาครับขาแพงครับ
อากาศในตอนนี้ยังไม่หนาวเท่าไหร่นะครับ อากาศอากาศยัง
อากาศหนาวมากเลย
ปกติปกติ
บักหำน้อยขี่มอเตอร์ไซค์จะแม่นขี่ไวหลายนอ เล็งคันเล็งจำแล้วยังบ่พอสิเฝ้าไปตายสั้นบ่
เรากำลังขึ้นไปที่ดอยปุยนะครับ แล้วเราก็จะเห็นสภาพ รถติดนะครับ
ปัญหาเด็ก
นะครับ คือถ้าขึ้นมาดอยปุยเนี่ยครับ พยายามเอารถมาให้น้อยที่สุดครับ เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยบางทีรถตกไหลทางอย่างนี้ครับ คุณไปไหนไม่ได้ คุณได้นอนที่นี่แน่ครับ นี่ครับ ปัญหานี้เกิดทุกปีครับ
ถ้าจะให้สะดวกก็ แว้นแว้นมอไซค์ครับแว้น
มอเตอร์ไซค์มันก็คันน้อย
อากาศหนาวมากครับ โอ้โห เห็นเป็นหมอกเต็มเลยครับ โอ้โหควันออกปากครับ
ยอดครับสุดยอด
ตอนขี่จนหมอกมันหยอ
ระวังคารันกระเด็นลายนะครับ รถวิ่งสวนทางครับ
โอ้
คารันกระเด็นลาย
โอ้โห หักให้กูเลยสิ แม่งเอ้ย
บักหำน้อยขี่มอเตอร์ไซค์จะแม่นขี่ไวหลายนอ เล็งคันเล็งจำแล้วยังบ่พอ
นี่นะครับคือจุดกลางเต็นท์บนดอยปุยนะครับ จะเห็นผู้คนคับคั่งนะครับ รีบมาจองที่กันนะครับ เย็นนี้ครับมีไหมไทยแล้วก็ บัวผันทางโสนะครับ <laughs>
แล้วมีนักร้องรับเชิญครับจินตลาพูนลาภครับ
อ่านะครับ มากันอย่างคับคั่งกันอีกแล้วครับ
สิเฝ้าไปตายสั้นบ่ สิเฝ้าไปตายสั้นบ่ รถมันแห้งมาขี่แข่งไว้ไว้มันตำกันตายหลายแท้นอ ขายหน้ามาซื้อแล้วก็ยังบ่พอขายให้ขายสวนสั้นบ่ ขายบ้านขายเฮือนสั้นบ่
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนดอยปุยแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เราแวะที่ ร้านกาแฟกลางทางดอยปุยนะครับ ทางขึ้นไปที่หมู่บ้านแมวนะครับ ว่าไงครับ
นี่ชม
มาครั้งแรก
ชมต้นกาแฟรู้สึกว่าภูมิใจมาก บรรยากาศมันดีมาก มีต้นซากุระด้วยครับ สีชมพูน่ารักน่ารัก
อยู่ร้านน่ารักมากครับ
ล่องลอยในความเวิ้งว่าง กับความเคว้งคว้าง ของหัวใจ ล่องลอยใน
ก็กะว่าจะไปซื้อสตรอเบอรี่พันหวานมากินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า หวานจริงหรือเปล่า
และตัวฉันนั้นมี แค่สายลม กับความเหงาลำพัง ข้างๆกาย กับความคิดซ้ำ
ก็ต่อมาจาก น้ำตกอีกทีนะครับ ซึ่งจะต่อมาเป็นน้ำประปาให้ ชาวเขาได้ใช้ตรงนี้ก็จะเอาไว้ขาย ของป่านะครับ เช่นสตรอเบอรี่ครับ
หา กับการค้นหา
น้ำประปาดื่มได้ครับพี่น้องครับโอ้โหพี่โก้ใส่ สามอึกครับโอ้โห
ท้องฟ้า กับการค้นหา ที่แสนไกล และคืนนี้ฉันมี แค่แสงดาว กับความเหงาลำพัง รอบรอบกาย ปล่อยให้ความคิดถึง ได้จมลึกลงไป ใต้แสงจันทร์ โอบกอดฉันหน่อย โอบกอดให้เนิ่นนาน หากเส้นทางของสองเรา ต่างกันไกล แต่เรามีสายลม และแสงดาว หอบพัด
นี่คือของเล่นของเขานะครับแถวบ้านเราจะเล่น Play ทู Play ทรี ไปแล้วนะครับ
วิ่งให้รถกูเด้อ อ้าว แน่นอน ไม่โดน ไม่โดน โอ้โห
อือหือ
Yeah, yeah. I know. It's hard to be alone.
บ๊ายบาย ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วนะครับผม คนเยอะจริงๆครับต่างมาจับจองที่ครับดูรถนะครับ เต็มลานจอดรถนะครับผม
อากาศเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้บรรยากาศหนาว ดูผมครับเกาหลีเลยครับตอนนี้ บรรยากาศแสง
พระอาทิตย์กำลัง
พระอาทิตย์ ความหนาวเย็นของค่ำคืนนี้ลงไปไม่รู้จะถึงกี่โมงครับตอนนี้
ครับฝาก ความคิดถึงถึงหกทับสองนะครับที่ไม่มาครับ
เพื่อนๆหกทับสองทุกคนครับ ใครไม่มาทริปนี้เสียดายมากเลยครับรู้สึกว่ามันสนุกมากถ้าเกิดมาเยอะๆหลายๆคนมานอนค้างคืนที่นี่ คงจะสนุกน่าดูเลยครับ ไปทริปหน้ามาด้วยกัน น้ำมันหมดครับ ดูครับดู ดูฝั่งนู้นครับ ดูครับ
อีกยี่สิบกิโลครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ในตัวเมืองของของเอ่อเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เรากิน ก๋วยเตี๋ยวนายเล้งอยู่นะฮะ กับปลาท่องโก หิวโหยมากแต่ว่าวันนี้ เสียแบตนะครับ สุดยอด
ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาชามนึงครับ จะอร่อยนะดูดูชามชามใหญ่มากเลย ก็ได้โกโก้ร้อนปลาท่องโก น่าอร่อยครับวันนี้เสียแบทเลี้ยงครับวันนี้ เต็มที่ครับ
ใครบอกมึงวะ
ค่ำคืนนี้มีดาว ดวงจันทร์ส่องสกาวอยู่เป็นคู่เคลียร์คลอ คนนี้คู่คนนั้น ดื่มวัดกาเต้นรำฟังเสียงดนตรี แต่ยายฉันเดียวได้ฉันเจ้าเอ๋ยรู้ไหมดวงใจฉันเดียวได้
อ้าว ตอนนี้เรามา ดื่มอยู่ร้านท่าช้างแต่ว่าตอนนี้คิวยาวมากเลยครับ คงอีกรออีกนานอ่ะ ปกติเห็นแค่คนมากินรอกินข้าวครับนี่รอกินเหล้าครับ
รอกินเหล้าครับ มีที่ไหนครับ คิวที่สิบแปดครับผม
มีที่ไหน
เชิญดูบรรยากาศภายในร้านครับ
ฝูงนกหากินพกเพน หากินไปตามเสรี คนจรนั่งดูชีวิต
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
ตอนนี้ท่าท่าช้างเชียงใหม่ครับ
มองไปรอบๆข้างกูจะเห็นช้าง
รอคิวนานมากครับวันนี้รอคิวนานมากกว่าจะได้เต้น
เต้น ไม่ใช่ โยใช่ไหม ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแบดแม่งกระจอกแม่งเด็กเล่าโคก
ตอนนี้เราจะ มาเที่ยวที่ผาดำครับ อยู่ที่พระตำหนักภูพิง ราชนิเวศ ก็เดินทางแล้ว เดี๋ยวไปดูจุดชมวิวกันครับ
ค่ำคืนนี้มีดาว ดวงจันทร์ส่องสกาวอยู่เป็นคู่เคลียร์คลอ คนนี้คู่คนนั้น ดื่มวัดกาเต้นรำฟังเสียงดนตรี แต่ยายฉันเดียวได้ฉันเจ้าเอ๋ยรู้ไหมดวงใจฉันเดียวได้
ตอนนี้เรามาอยู่ที่จุดชมวิวของ สุเทพปุยนะครับ ก็อยู่ตรงเนี้ยมันบรรยากาศดีน่านั่ง คนก็น้อย บรรยากาศก็ดี ได้กาแฟสักแก้วอะ น่าจะอร่อยน่าดู
มีใครเขา รอ ก็ได้แต่รอรอรอตั้ง
ตอนนี้เราเดินทางมาสู่หมู่บ้านมงนะครับ น่าอยู่เขาบอกว่า โครงการหมู่บ้านสะอาด ลองลองไปเดินเที่ยวดูครับ ผมถ่ายรูปสาวสาวมง
คืนที่ดาวเต็มฟ้า จันทร์ที่กลางนภารอเธอกลับมา
ตอนนี้ อุณหภูมิ หนาวมากแล้วตอนนี้ <laughs> ถอดเสื้อต้องเข้า
พักครับ ปีใหม่
ก่อนปีใหม่ก็ต้องมีเรื่องให้ เจอประจำนะครับ ยางยางรั่วครับวันนี้ยางรั่วก่อนก่อนปีใหม่ครับ
ดูครับ
นี่ครับคือตัวการครับผมตัวการของเราครับเหล็ก
สาเหตุ
เหล็ก เหล็กแล้วก็เหล็ก แต่ไม่รู้มัน
เข้าไปได้ไงไม่รู้
แทงเขาได้
ให้สามคำครับจะพูดอะไรกับมันครับ
เซ็งสุดๆ
เหี้ยจริง
โวยวายจุนจ้านน่ารำคาญขี้เมานอนดึกละเลยไม่ยอมทำงานในตอนเช้าชวนทะเลาะขี้โมโหคุยโวปากเสียกินเบียร์พนันบอลเอาแต่นอนทั้งวัน ทุกวัน
ตอนนี้เรามาเขาดาวอยู่ที่ท่าช้างครับ ตอนนี้เวลาสองทุ่มคิวไม่รู้คิวเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าจะ ได้นั่งตอนไหน แต่ต้องรอครับต้องรอเขาดาวคืนนี้มันแน่
ข้าวยังไม่ได้แดกครับ จะไปแดกยอดข้าวก่อน อะไรรอดูรอกูเมาดีกว่าค่อยเก็บช็อตเด็ด ตอนนี้มันยัง
สามสิบวินาทีสุดท้ายสำหรับพวกเราชาวท่าช้าง
เพื่อนของเราสองคนครับ ตอนนี้เราก็เรากำลังก้าวเข้าสู่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หรือคริสต์ศักราช สองพันสิบสอง ผม โก้ และแอดแพท อยากให้เพื่อนๆรู้ว่า โก้กับพวกเพื่อนคิดถึงทุกคนแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆแต่ละคนจะอยู่ที่ไหนอย่างไหน เรารักคนทุกคนนะครับ I love you หกทับสอง
สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
รักทุกคนครับรักทุกคนครับคิดถึง
รักโกรักโกนปีใหม่แล้วปีห้าห้าแล้วนะครับผม อย่าลืม
Happy New Year ครับ
ให้เพื่อนๆเจอแต่สิ่งดีๆในปีใหม่นะครับขอให้ร่ำรวยมีเงินมีทองใช้เยอะ สวัสดีครับ
ขอเชิญชมบรรยากาศหน้าร้านครับผมท่าช้างกำลังมันครับผม ไปครับก็
ตอนนี้ไฟดับครับ
ไฟดับ
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงตอนนี้ไฟดับมากเลยอะแต่ผมก็ยังมันได้ครับเพลงไม่มี อ๋อยังว่ายัง
ไฟดับหรือว่าตำรวจตัดไฟครับ ผมอยากรู้แค่นั้นครับ แต่ว่าตอนนี้เพิ่งแค่
ต้องบอกว่าเกิดจากการที่พลังงานแสงอาทิตย์
เออ
ส่งผ่านมาไม่ถึงครับ ทำให้ไฟดับ
หรือว่าเขาไม่ได้จ่ายค่าไฟหรอ หลังจากที่เราแดกเหล้าแล้วแล้วก็เพิ่งกลับมาแดกข้าวครับ ตอนนี้ตีสี่เพิ่งเพิ่งเลิกกินเหล้า คนเยอะ ไอ้แบทมันคนเยอะ
อร่อยมากครับ นี่คือ เขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่แบบว่า เจ๋งที่สุดตอนนี้หลังจากเลิกผับครับมีไก่แต่ตอนนี้ไม่มีไก่มีแต่หมูครับ
ก็
ที่นี่เขาเรียกว่าที่ไหน
ต้องบอกอย่างหนึ่งคือ ตรงเนี้ยเป็นที่ที่บอกว่า เวลาคนแบบว่า ดึกๆอ่ะเขาจะมากินกันก็เขาจะขายไก่ทอดแต่ตอนนี้ไม่ไม่มีไก่ทอดขายนะเพราะมันหมดแล้วครับ ก็ พอดีตอนนี้ก็เมาเมากันมาแล้วก็ มากิน ตอนนี้ก็จะเหลืออย่างนี้ครับ หมูสามชั้นหมูสามชั้น พริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหนุ่มก็จะเป็น น้ำพริกไอ้โขลกกับไอ้ มะเขือเทศ มะเขือโขลกกับมะเขือ ก็จะมีแก้มก็จะมี
ส้มผัก
ผักดองผักดอง
ส้มผักบ้านเราครับ
อีกอย่างคือจะมีไส้อั่วแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มา ก็บอก กำลังทำอยู่
ถ้าเธอ ว่าฉันแย่ วันหนึ่งเธอคงจะพบกับคนที่คิดว่าแย่
คอหมูย่างนะ อืมคอหมูย่างครับถ้าได้น้ำจิ้มอย่างนั้น ผมว่าอร่อยมากเลยนะ อืมผมว่ากินกับน้ำพริกผมว่ามันจืดๆไงไม่รู้อะ เขินเนี่ยเวลาเจอกล้องแล้วเขิน
ฉันนั้นยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง ว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝั น เกิดขึ้นด้วยทันทันตา ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ ว้าวว้าวหยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ yeah กับเธอคนดี ฉันนั้นรู้ทันที รักทันที ความโชคดีที่เข้ามา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นชีวิตเหมือนความฝัน ที่เกิดขึ้นตอนลืมตา อยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้า จะเปิดหัวใจ ว้าวว้าวหยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ yeah, yeah หยุดกับเธอคนเดียว กับเธอ หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ yeah, yeah อยู่กับเธอคนเดียว หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ yeah, yeah อยู่กับ
เธอคนเดียว สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะ ออกมาปล่อยโคมมันครับปล่อยความทุกข์ ไปกับโคมตัวนี้ ให้มันล่องลอยไปในกลางอากาศและเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในร่างกายครับ
ครับซึ่งชาวเหนือเขาบอกว่าการปล่อยโคมไฟนี่คือแบบว่าเป็นการแก้เคล็ดมื้อหนึ่งที่แบบว่าทำให้รู้สึกดีหรือว่า ทำแบบว่าปลดปล่อยทุกภัย ที่แบบว่าไม่สบายใจอะไรทั้งสิ้นที่แบบว่าหมดไปกับ อ่าโคมตัวนี้เราจะทำกันครับตอนนี้
ฉันมีเรื่องราวดีๆที่ทำให้ใครต้องอิจฉา ฉันมีเวลาดีๆกับเพื่อนดีๆตลอดมา แต่ว่าคนอื่นๆจะเป็นยังไงเธอยังมีความหมายบอกไว้ก่อนนะคือความทรงจำงดงามที่ไม่มีเลือนลาง